ไก่หางรวมครับพี่น้องครับสวยสุดๆนะพระแบบหลวงพ่อปานตระกูลไก่เนี่ย ขยันนะพี่น้องขยันทำมาหากินนะครับไม่อดนะครับว่าไก่เนี่ยหากินแต่เช้านะพี่น้องครับเพราะฉะนั้นทรงไก่นี่ก็เหมาะมากสำหรับการทำมาค้าขายทำมาหากินนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไก่หางพวงไก่หางรวมไก่หางสามเส้นสี่เส้นห้าเส้นนะครับแต่ว่าไก่หางรวมนี้จะเป็นรองแค่ไก่หางพวงนะพี่น้องนี่ครับ องค์นี้คมมากเห็นไหมครับลักษณะของเส้นคมมาก นะฮะพิมพ์ทรง โอ้กดได้คมมากและที่สำคัญผิวเดิมพี่น้องดูผิวสิครับผิวเดิมจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้ เรียบตึง นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับข้างในจะเป็นลักษณะของเม็ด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 อยู่ด้านในนะฮะ นี่ครับเป็นลักษณะนี้ไม่สามารถปลอมแปลงได้เหมือนนะครับไม่สามารถย้ำว่าไม่สามารถนะครับ นี่คือผิวเดิมส่วนใหญ่เราเห็นพระหลวงพ่อปานนะครับผิวถลอกปอกเปิกทั้งนั้นเลยเพราะอะไรครับเพราะผิวเดิมๆแบบนี้ต้องพลิกแผ่นดินหา นี่ครับผิวเดิมๆแบบนี้ นี่ฮะ ไม่ผ่านการใช้อะด้านหน้ายังไม่ถลอกปอกเปิกส่วนใหญ่เราจะเห็นแบบถลอกปอกเปิกอย่างนี้ใช่ไหมนี่ครับผิวถลอกแบบนี้นี่ครับ นี่ลักษณะแบบนี้แต่จริงๆแล้วผิวเดิมสวยมากเลยครับนี่ครับผิวเดิมๆนะครับที่ไม่ไม่ผ่านการใช้จะสวยมากๆนี่ครับผิวเดิมนะครับคมกริบนะครับเส้นหูเส้นอะไรคมมากๆนะฮะ ผิวเดิมด้านข้างจะเป็นอย่างนี้นะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยนี่ครับนี่ผิวเดิมจะเป็นอย่างนี้นี่ครับงดงามมากเรียบจะต้องเรียบ เพราะว่าไม่มีการปาดขอบ ต้องเรียบนะครับ นี่ครับเรียบมากๆนี่ครับด้านข้าง นี่ฮะ แล้วขอบข้างจะเป็นการปาดแบบลักษณะแบบขอบแบบเจียขอบอะหรือว่าขอบแบบหลบมุมนะฮะ <coughs> นี่ครับส่วนใหญ่เราเห็นผิวถลอกปอกเปิกอย่างนี้ใช่ไหม เราไม่ค่อยเห็นผิวเรียบๆอย่างนี้เพราะว่าพระผ่านการใช้ทั้งนั้นเลยที่เราเห็น อันนี้ครับ อันนี้คือผิวเดิม นี่ฮะ ผิวเดิมๆแบบนี้โอ้โห นี่ครับถ้าอยู่ในมือสายตรงส่วนใหญ่เราคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ นี่ครับผงเดิม เดิมๆดูง่ายมากๆผงเห็นไหมครับเดี๋ยวจะนันจับมันนิ่งๆให้พี่น้องได้เห็นนี่ครับ ผงอุดเต็มเดิมๆเลยนะครับ สวยมากๆด้านหลังนะครับก็ปาดลงมานะครับปาดลงมาปรากฏเม็ดแร่เม็ดทรายที่เป็นเม็ดอย่างเงี้ยก็จะเจออย่างนี้นะครับเจอบ้างปะปลายแต่ส่วนใหญ่จะเป็นดินกรอง นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ปาดลงมาสมบูรณ์แบบมากองค์นี้ อันนี้ครับ นี่ครับมีลายนิ้วมือลางๆมีปาดลงมาอย่างนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าองค์นี้ A นะฮะ A ถึง A บวกนะพี่น้องที่เคารพ นี่ครับ ถ้าให้ถ้าให้เกรดนะ A ถึง A บวกเลยสวยมากๆนี่ครับ นี่พี่น้องครับ พระเนื้อดินนะฮะที่ทรงคุณค่า ในประเทศไทยหรือในโลกใบนี้ เพราะว่าประเทศไทยมีประเทศเดียวนะที่เล่นพระนะฮะที่เป็นล่ำเป็นสันนะพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นก็ สมบัติประกันชมเหมือนเดิมครับใครชอบใครศรัทธาใครอยากได้ ไก่หางรวมสวยมากๆครับผม